ว้าว สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้อันนี้คือจุดประสงค์หลักของเราที่มาภูทับเบิกนะคะ บรรยากาศตอนนี้หมอกที่มันไหลลอยๆก็หายไปแล้วค่ะ เราก็ได้ทำการกินหมูกระทะ
หาคนที่ได้
ลอยฟ้า
ต่อหมอไปทาง
หมอกมันไหลไปทางพูน หรือมาหมอกไหลไปทางพูน หมูกระทะลอยฟ้าของเรานะคะ นั่งกินปูสาดถือสาดมาเองค่ะ นั่งกินเทิงระเบียง อันนี้เป็นห้องพักของเราอยู่ตรงนี้ ก็มีข้างเทิงอีก บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ
มันหอมมากเลยทุกคน
เป็นไดหมูกระทะสุดละเจ็ดร้อยคือแบบจุกจุกแห้ง ได้หลายแห้ง
ไม่แพงเลยนะครับเจ็ดร้อย
ไม่แพงสำหรับการที่เขาจะขนขึ้นมา
ไม่แพงเลย อืมโอ้โอ้โอ้
เพราะระยะทางนี่แบบ
ไว้
สาหัสมากสาโหดมาก
ไว้ออกจากเครื่องดื่ม แล้วเนื้อเป็นแบบไอ เป็นหมูอันหมูชิ้นแบบ หมักงา
หมูอันนี้คือหมูภูเขานะฮะ
หมักพริกไทย หมูปลาบ่
หมูปลาที่เลี้ยงแบบเนื้อมันแน่น
อ่า ผักก็คือให้มาแบบจุกๆอันนี้สั่งมาสองชุดไอวี่เราหยานบ่อิ่ม
ไปสร้างอีกอยู่
เป็นไดพี่เลิศบ่
เปิดแห้ง
เตาถ่านแบบนี้เลย แล้วก็ให้กระทะมาเปลี่ยนเป็นสองอันเพราะว่าเราสั่งสองชุดแต่ว่าเตาเตาหนึ่งอันแล้วก็มีถ่านให้เติมด้วย บรรยากาศดีแห้ง เขากินหมูกระทะแล้วเขาก็สิอาบน้ำแล้วเขาก็สินอนเล่นนอนหัว
เบิ่งซีรีส์
ไปจังสันตัวเบิ่งซีรีส์เปลี่ยน
<laughs> มาเปิดเบิ่ง
เปลี่ยนสถานที่เบิ่งซีรีส์มาไกลปานนี้ยังมาเบิ่งซีรีส์อยู่เจ้าบ่คิดว่าสิไปหายางป่วนเปลี่ยน
บ่บ่
มองนั้นมองนี้ติ
เฮาสิเด็กเด็กเด็กดอยสิ
เจ้าก็คืออยู่เด้พี่ เจ้าก็ส่งคือเด็กดอยอยู่ได้ตาสั้นเดียวจังซี่เนาะลืมเนาะเออ
ดอยหยัง
ขาวๆคือตาสั้นเดียวตัวน้อยๆแม่ เขาว่าคืออยู่
มาอะไร
อะไร
มาอะไร
มามากี่หมูกระทะ <laughs> นั่นละกำลัง
อื้อหือ ความคมชัดแบบเอช
แต่ว่ามันยังไม่สุกค่ะ
ดี
เตาเรากำลังร้อน เริ่มกับช่วงนี้ก็สิเป็นเฮ้อๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
ยังเล่นเพิ่นหลาย
จักกัน ได้หยังก่อมื้อนี้เริ่ม
ได้เล่น
จริงๆเจ้าเสียเงินแสนนี่เจ้าแต่งข่อยได้เลยเด้
เมียน
อันเด้อัน
มาแล้ว ไม่มีแก้วเหรอ
ลืมบอกว่าอัน
แก้วมีในห้องมีค่ะ
โอ
อ๋อในห้อง้มี
อ๋อ
ว่าสันติค่ะ
มีกี่ใบมีสองใบสามใบ
สองใบค่ะ
สูมีเงินสดให้เพิ่นติบัดนี้
เดี๋ยวเอาเออเดี๋ยวพี่เอาอย่างนี้
หรือสแกนได้อยู่บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
สแกนได้
เออฮันเด
ฉันมีเลขบัญชีอยู่เดี๋ยวฉัน
ค่ะเดี๋ยวหมายเลขบัญชีเดิมเลยนะคะ
ครับผมเท่าไหร่ครับ
โอเคค่ะวางบิลเลยค่ะ
พันแปดร้อยสามสิบ
โอ้จังแม่นคุ้มค่าขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาส่งส่งอ่าเข้าไลน์ให้นะครับ
ค่ะ
ส่งสลิปเข้าไลน์ให้
ไอ้
ค่ะ
ใส่เกาะ ได้หยังเกาะ เมื่อนี้เหลือไปเสียเงินแสนมา
เท่าไหร่พันแปดร้อยสามสิบอ๋อได้
ใช่เช็คเช็คดูนี่
ได้กล้อง GoPro หนึ่งตัวแล้วก็เลน
อ่า นี่
เลนอ่า
เลน
เลน fix ห้าสิบมิลอ่าค่า f หนึ่งจุดแปดนะครับ แล้วก็
แต่ว่าแต่ว่ากล้องแคนนอนเพิ่นซื้อมา
ค่ะ แล้วก็สองใบจะอยู่ในห้องนี้นะคะ
ครับผม โอเคครับ
ซื้อมาแบบออนไลน์ติ
กล้องแคนนอนอ่า
สั่งจากช็อปไหน
สั่งซื้อกับพี่ แก แกใช้แป๊บเดียว แกแก
ฉันบ่หมานอีกแล้ววะ
แกเลิกใช้นะครับ
ควันมันลอยมาหาฉันนี่
เออนั่นแหละ
กล้องนี้
ผู้ดีควรใส่
อย่าอย่าเฮ็ดป้องแรงหลาย
โอ้
<laughs>
ตัวตัว body มันสามหมื่นอันนี้
อ่ะ
อันนี้แปดพันอันนี้หมื่นหก
เอาปกติซื้อกล้องนี่มันบ่ได้ให้เลนส์มาติ
no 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 no
บัดกล้องตัวเก่ามันคือมีเลนส์อยู่ซะ
อ่ะอันนั้นมันมันก็มันก็คิดบวกราคาเลนแล้วไง
บ่
body มันก็บริแพง อันนี้หมื่นหก
เออก็ว่าอยู่มันคือเครื่องแสนตัวนั้น
อันนี้หมื่นหกอันนี้สองพัน
อืม
ขาขานั่นอีกพันหนึ่ง
บัดนี้คิดว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังให้มันเกิดประโยชน์
ก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรนี่แหละให้เฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวนี้เกิดความลังเลใจแล้วก็หนักใจกับผู้ลางคนพร้อมเดี๋ยวนี้
กล้องมา
ผู้นี้ผู้นี้ก็สิเอาอีก
เออ ผู้นี้มาเห็นบัดนี้เห็นผู้น้องซื้อว่าสูซื้อหยังเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นนี่ก็มาโฆษณาเว้ากันมาสุดทางอ้อแม่มอ้อแม่มอ้อแม่นกล้อง GoPro GoPro ยังไงเพิ่นนี่ก็บรรยายอธิบายเพิ่นนี่เกิดความสนใจบัดนี้
เออ
อยากได้บัดนี้
กล้องนี้มันรุ่นเดียวกันกับฉันนะนี่
อันเดียวกันกันยังวะ
อ่า
อืมแต่ว่ามันมีแค่อันเนี้ยอันนี้เอง
เรียนเรียนเดียวกันไหม
กิบมีกิบ
เรียนเดียวกันกับเจ้าปะ
เออฉันฉันอยากได้ซื้อให้ฉันอันสั่งให้ฉันหน่อย
ตัวกิบมันบ่
อ่า
อืม
บ่อึดอยู่นำร้านน่ะ
อืม
จักบาท
สูบ่สนใจหมูกระทะเลย
สองพันสามพันนี่แหละ
<laughs> พี่น้องหมูเริ่มกระทะเริ่มฮ้อนแล้ว
ฉันเอามาไว้เพื่อแบบ มันจะได้หนาขึ้นจับง่ายนะแล้วก็
มามามา
แม่น
มาเด้อบัดนี้
แต่เสียอย่างเดียวอันนี้มันไม่มีแฟลช
แฟลชเราซื้อเพิ่มได้
หมายถึงเรียนอ่ะเหรอ
อืมแฟลช แฟลชมาใส่นี่
อ๋อ
แฟลชเราซื้อเพิ่มได้
แล้วทำไมไม่ซื้อตัวที่มันมีแฟลช
มันก็แพงกว่าแล้วเนาะ
ก็จ่ายจ่ายทีเดียวจบไง
ตัวอาร์ พี อี โอ เอส อาร์ พี เหมือนเหมือนของพี่วี
ซื้ออันกล้องตัวนั้นได้บัดนี้
อื ม
นะ
กล้องตัวเก่าน่ะ
พี่น้องพี่น้อง
บ่ขาย เขาสิเขาสิซื้อแปดพันอันเขาสิซื้อสี่พันแปด
ขาย
มันมาที่ซื้อมาเครื่องแสน
ข้อยเฮ็ดบาปมันโพดข้อยก็เลยว่าเก็บไว้เก็บไว้ถ้าไลฟ์สด
สี่พันแปดบ่พอหมื่นน่ะนะ
เออซื้อมาสามสี่หมื่นพู้นเนาะ
แมน พี่น้องกินหมูกระทะ
พี่น้องยังอยู่บ่ล่ะไลฟ์สดน่ะ
กินหมูกระทะอันภูทับเบิก
อุ๊ยเป็นตาแซ่บเดะนี่มึงเนี่ย
อ้ายมันบ่อยู่นี่
ดูงาสิ
ซี้นช้างติคือมีงาฮะ
โอ๊ยรู้จัก
นี่แน่นมักนี่เห็ดออริจิเก็บจากภูเขา
เห็ดออรินจิคือเห็ดดั้งเดิมใช่ไหม
ฟูจิ เจ้าน่ะออริจิโอ้ออริจิพะนะบ่แม่นดอก
original
นี่มันเลิศน้ำจิ้มเราอยู่ไหน น้ำจิ้มกระเทศใส่ถ้วยไปถ้วยมันโหลดสุ
อืม
ง่ายได้ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินหมูกระทะนำกัน
เพราะว่าไม่อันนั้น เพราะว่าเราหิว
มันยังไม่สุก ต้องให้มันกรอบๆหน่อยนึง อันนี้นี่ ยังไม่สุก หอมหอม หอมคัก
หอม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 
บรรยากาศดีเวอร์ขนาด
บรรยากาศดี เดี๋ยว นี่ ดู ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วฮึหมอกเริ่มมาอีกแล้วปาล์ม มันมาเป็นระยะระยะ มันมาคือจังเป็นขี้เมฆนะ พี่น้องอันนี้คือหมอก ลอยลุยๆอยู่นี่ อันนี้คืออยู่ในระนาบเดียวกันกับที่เรายืนอยู่นะ เห็นไหม เห็นหมอกไหม ไหลไปเรื่อยๆยังเสียเลยค่ะ คือจังควันไฟแต่ว่า มันบ่ขิว คันควันไฟคันควันไฟมันสิขิวอยู่ อันนี้มันบ่ขิวแต่ว่ามันเย็นดัง แล้วเสียงก็เริ่มมืบ
เรียกว่าเป็นหวัดด้วย
<laughs> ลองดู
กลับจากนี้เป็นหวัด
เราโชคดีอย่างหนึ่งก็คือมันมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าเรามาในวัน วัน
ธรรมดา
เออ ไม่ใช่วันหยุด แต่มื้ออื่น
อันนี้พ่อหาหน้ามา
มากินเด้อ
กินรถมากินได้
<laughs> อืม นัวเลิก ขนาดยังไม่จิ้มอะไรนะนี่ ผักอัน ผักขึ้นช่ายหวานมาก
อื่นน้ำลายสามสิบอึแล้ว ยังไม่ได้กินเลย
ของฉันตอนนี้นะห้ามแตะต้อง
ไอวี่ใส่สีขาวกันขาวไปน้ำหมอกเลยว่ะ
บอก
จันทวาน เธอรู้จักไหม จันทวาน
เขาจานทันนะ
เปิดขวดอันนี้ให้หน่อย เปิดขวดน้ำจิ้ม เปิดได้ไหมนี่มือเดียวนี่
เอาละพี่น้อง
ดึงสลักให้แน่
ขออยากใส่โทรศัพท์นะครับ
ดึงสลักให้แน่
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตามนะครับขอบคุณดาวหนึ่งด้วยพี่น้องได้ขออนุญาตกินนะครับผม
อ้าฮ่า นั่นแหละก่อนก่อนสิให้เจ้าดึงนะ
ทำไมเธอเขย่าหรือยัง
ต้องเขย่าเหรอ
อืม
ไม่ นี่ไง อึ๊บ
ทิชชู่ก็ไม่ออกมานะหนู
อืม ไม่ นี่ มา มากินกันเลย
กินกันเถอะเรา
นี่
ไปทำไม
มันเลิศมากเลยนะ มามาพี่น้อง นี่กรอบๆแฮมแฮม
อืมเย็น มึงเนี่ย บรรยากาศเนี่ย
หมูแฮมแฮม
บรรยากาศแบบเลิศ
ยอด
นี่ โอ
มาม่าอ้ยากกินนะจะเอาไว้ต้มตอนคืน
โอ้ย มันมีตั้งสองห่อ มาค่ะพี่น้อง โอ้ กล้องคอยไปทุกทีแล้ว
อุ้ยน้ำจิ้มเผ็ดมากพริกพริกน่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยง
มา ลุย
เป็นอย่างที่ว่า
ว่ากะเหรี่ยง
อืม
หนูจะไปว่าเถอะ
อ๋ออีว่าอย่างนั้นเป็นชนเผ่าเขาจะเอาไหม
เหรอ
เผ็ด
เผ็ดอีหลีเผ็ดกะเหรี่ยง
มันน่าจิ้มหลายเลย อืม แบบ เอาไอ้พี่เอา โอ้เต็มไปมา
เส้นกระหลายโพด
พี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะกินหมูกระทะ เทิงภูทับเบิก บรรยากาศหนาวๆ หมูกระทะท่ามกลางสายหมอก ลุยโลด อือหือ อือหือ สุดยอด <laughs>